สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแกะกล่องจักรยานไฟฟ้านะครับสามที่นั่งนะครับให้ดูซื้อมาจาก Lazada นะครับ ราคาประมาณ แปดพัน ตอนนี้ฝนก็ตกพอดีนะครับ อันนี้เป็นกล่องที่เขาส่งมาให้นะครับ น้ำหนักก็ สามสิบกิโล สี่สิบกิโลได้นะครับ อันนี้ หนักมากนะครับ มาแกะกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะยกออกนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะนะครับ ของนะครับก็มาเป็นตัวถังแบบนี้เลยนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นแบตนะครับ แบตอยู่ตรงนี้เลย สามารถที่จะดึงออกมาได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเบาะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่แฮนด์รถนะครับก็จะมีปุ่มเปิดไฟ ปุ่มแตรนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะมีไมค์แล้วก็มีแบตบอกนะครับด้านบน แล้วก็มีกุญแจนะครับ ตัวรถนะครับก็มีสามที่นั่งนะครับ อันนี้เป็นตัวแบตของรถนะครับ เป็นแบตลิเธียม สามารถที่จะดึงออกได้ทั้งอันเลยนะครับ มันจะมีกุญแจล็อกตัวนี้นะครับ เมื่อเราบิดเราก็สามารถที่จะดึงออกได้เลย อันนี้เป็นโช้คหน้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นโช้คหลังนะครับสองอัน ที่ล้อนะครับ ทั้งล้อหน้าล้อหลังก็จะมีดิส ด้านหน้ารถนะครับก็มีตะกร้า อันนี้เป็นไฟนะครับ ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้ก็จะมีที่ปั่นด้วยนะครับไว้กรณีที่แบตหมดกลับบ้านไม่ได้ ตรงนี้นะครับเป็นช่องชาร์จ ข้อมูลของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบขับให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับนะครับ ก็บิดสุดนะครับประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ อันนี้เปิดไฟนะครับ ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาประมาณสักสองทุ่ม ตอนนี้เรามาลองเปิดไฟดูนะครับ อันนี้ผมได้ทำการเปิดไฟ ไฟนะครับก็ถือว่าสว่างนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีไฟท้ายด้วย เดี๋ยวลองเปิดไฟเลี้ยวนะครับ นี้นะครับไฟเลี้ยว เดี๋ยวจะลองขับให้ดูนะครับ